จากที่ก่อนหน้านี้หนุ่มอาร์ตพศุตม์ได้ออกมาเปิดปมในใจที่เก็บไว้มานานกว่า 17 ปี ว่าถูกเพื่อนในวงการรุ่นเดียวกันขัดแข้งขัดขา แทงข้างหลัง แต่อาร์ตก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร แต่มีคนโยงไปที่อักษรกอไก่ซึ่งก็คือเกรทวรินทร์ปัญหการ ล่าสุดเจอเกรทมาร่วมงานแถลงข่าวเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศล TTB ธนชาติประกันภัยพาร์ครัน 2023 ที่แบงกิ้งฮอลล์ชั้น 1 TTB สำนักงานใหญ่เจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวแล้ว โดยบอกว่าประเด็นที่อาร์ตพศุตม์ออกมาพูดถึงเรื่องเพื่อนแทงข้างหลัง คนก็โยงมาที่เรา จริงๆไม่ใช่ผมแน่นอนแต่ว่าก็เห็นข่าวนี้คนส่งมาให้ดูบ้างและผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าพี่อาร์ตไม่ได้หมายถึงผมแล้วจริงๆก็ไม่ใช่ผมจริงๆเพราะผมไม่มีลักษณะการกระทำแบบนั้นแน่นอนเขาออกมาบอกว่าเป็นรุ่นเดียวกันในวงการเคลียร์มากๆพี่อาร์ตเป็นรุ่นพี่ผมนิดหน่อยแต่ว่าพี่อาร์ตเข้าวงการมาก่อนผมแล้วก็ได้เจอกับพี่อาร์ตตามงานช่องไม่ได้มีประเด็นอะไรเขายกหูมาหาเราส่วนตัวไหม ไม่มีครับเคยร่วมงานหรือเล่นละครด้วยกันไหมส่วนใหญ่เป็นงานรวมๆของช่องมากกว่าแต่งานที่ร่วมกับพี่อาร์ตเลยยังไม่เคยครับเรื่องนี้กระทบความเสียหายต่อเรายังไงบ้างไม่มีนะคือถ้ามีโอกาสก็ได้พูดจริงๆแล้วอะคนก็อาจจะคิดไปไกลอาจจะมีเราบ้างเพราะว่าเป็นกอไก่อาจจะมาถึงเราแต่ก็ดีที่ได้พูดว่าไม่ใช่เราการเดาของคนในโซเชียลผมว่ามันก็ทำให้คุณสามารถเข้าใจผิดได้อย่างถ้าคนอ่านข่าวสัก100คนแล้วเขาไม่ได้เห็นผมพูดในวันนี้อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นผมได้มีโอกาสก็ได้บอกเขาว่าไม่ใช่ผมแน่นอนเครียดไหมข่าวแรงเหมือนกันคือจริงๆไม่เครียดเลยครับเราได้เคลียร์กันไหมพอเป็นข่าวจะเคลียร์อะไรคือไม่ค่อยได้เจอพี่อาร์ตแล้วไม่ได้มีงานได้ร่วมกันแต่ก็เห็นเขาขายหมูกรอบในโซเชียลอยู่ถามถึงล่าสุดบอยบอกว่าเรามีแฟนแต่ไม่เปิด ยังไม่มีครับโสดสนิทหัวเราะหล่อขนาดนี้ต้องมีบ้างแหละก็มีบ้างแต่โสดสนิทครับถามว่ามีคนคุยไหมไม่มีครับผมบอยเคยเจอไหมไม่มีจะเคยเจอได้ยังไงเล่าถือเคล็ดหรือเปล่าเลยไม่เปิดไม่ใช่ยังไม่มีจริงๆแต่เห็นไปแซวแมทภีรนีย์บ่อยกับแมทจริงๆก็แซวบ่อยแล้วแมทดื้อไหมดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไร โดนตี ยิ้ม อย่านะนะ เขาเซ็กซี่ผมเห็นเขาแบบออกกำลังกายเล่นเทนนิสจริงจังก็เลยรู้สึกว่าเขาสวยขึ้น firm ขึ้นตัดผมใหม่ด้วยก็เลยชมสักหน่อยคนก็ชวนจิ้น คือจริงๆรู้สึกดีใจที่คนยังจิ้นกับแมทอยู่อันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนแต่กับแมทก็แซวๆกันแบบนี้จะลุ้นขึ้นไหมไม่น่าจะขึ้นครับเป็นเพื่อนกันครับหัวใจว่างเลยครับใครชอบก็ลุยได้ครับบ้านไม่เคยล็อกหัวเราะทำไมถึงยังไม่มีใคร โหยทุกวันนี้เวลาดูแลตัวเองยังไม่มีเลยก็ทำงานครับยิ้มหาคนมาดูแลสิก็นั่นแหละได้คำตอบแบบนี้ทุกปียิ้มแม่กุ้งบอกซีซั่นใหม่แม่ต้องรีบหาสะใภ้แล้วอ๋อเดี๋ยวมีการตลาดทางบ้านออกมาเมื่อไรก็น่าจะได้เห็นหัวเราะแจ็คกี้คนเชียร์ต้องเชียร์ต่อไปไหมกับแจ็คกี้ก็คุยผ่านน้ำตาลพิจักขณาอยู่ยังถามสบายดีไหมแล้วไม่คุยตรงไม่หมายถึงผมถ่ายละครกับน้ำตาลก็ได้มีโอกาสได้เห็นหน้าผ่านโทรศัพท์ได้คุยกันบ้างถามสารทุกข์สุขดิบเกรทกับแจ็คกี้ปล่อยให้เป็นตำนานต่อไป จริงๆเป็นตำนานก็ดีเรามีแต่จิ้นกับเขาไม่มีจริงสักทีเนอะก็น่ารักดีน่ารักไปอีกแบบ